สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเอดมินนะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะ ตามต่อนะคะสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายรวมเซียนนะคะคัดมาเน้นๆนะคะงวดที่ผ่านมา หนึ่งสามนะคะเข้าตัวกลับ เราก็มาดูนะคะแนวทางการต่องวด ตามต่อนะคะสรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะรวมเซียนนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะเอ็ดก็ให้เด่น เด่นเด่นเข้าวิ่งเข้านะคะแต่เจาะไม่เข้า เมื่อวันที่สิบสามนะคะเอ็ดสรุปที่ หนึ่งสามนะคะตัวกลับออกเด่นเจ็ดรองหนึ่งนะคะเข้าตัวกลับนะคะ กับแต่สามตัวนะคะ อันนี้แนวทางนะคะสรุปหวยลาวงวดนี้นะคะเลือกเด่นของเซียน ศูนย์ นะคะแต่ของเซียนเกนี่ เด่นศูนย์นะคะมาศูนย์เลยงวดนี้ แต่ว่า แต่ว่านะคะ จะ ของ ของเซียนใบนะของเซียนใบก็ให้เด่นศูนย์นะคะเด่นศูนย์ของเซียนใบมาศูนย์นะคะเอ็ดก็จะคัดตัว ตัวเด่นเด่นนะคะ เด่นศูนย์รองสามนะคะ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะคะ งวดนี้ศูนย์มีศูนย์มีสามมีแปดนะคะที่ของเซียนเซียนนะคะ เด่นศูนย์นะคะ อ่าศูนย์ ศูนย์นี่ของเซียนให้มาล่างนะคะศูนย์ล่าง ศูนย์กับสามชนกันนะคะ งวดนี้ให้สี่ตัวไปเลยนะคะเพราะว่า กัน ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือศูนย์แปด ศูนย์แปดเด่นสุดๆนะคะ ก็มีอีกหนึ่งตัวนะคะ สามแปดอีกหนึ่งตัวนะคะตัวกัน ศูนย์แปดนะคะศูนย์แปดนี่อีกหนึ่งตัวเด้อนะคะเด่นเด่นสุดๆนะคะศูนย์แปดและสาม สามสองสามแปดอีกหนึ่งตัวนะคะ อันนี้แอดคัดออกมานะคะคัด คัดตัวเด่นนะคะ ท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะ นะคะของเซียนเป๋นะคะแล้วก็เซียนใบเนี่ยนะคะ มาชนกันนะคะหลายงวดติดนะคะก็จะเข้ามาเป็นเลขเด่นเลยนะคะแอดก็จะไปคัดเอาที่เด่นศูนย์นะคะ ตัว ศูนย์ เป็นหวยออกบ่อยนะ ศูนย์หนึ่ง อันนี้เป็นตัวเด่นเด่นของทุกเซียนเลยมาศูนย์สามนะคะ อันนี้ก็สามตัวอ่ะต้องผมไปก่อนนะคะ สอง นะคะสองสามเจ็ด แปดศูนย์ห้านะคะแล้วก็ แปดศูนย์หนึ่ง โอ้ย แปดศูนย์หนึ่งนะคะติด แปดศูนย์สามอ่ะให้ไปหลายตัว อันนี้เป็นแนวทางชุดสามตัวนะคะ เด่นสุดๆก็จะเป็นศูนย์สามแล้วแล้วก็ สามเจ็ด นะคะเด่นศูนย์นะคะศูนย์นี้ไปล่างนะคะสามบน บนล่างก็สลับกันก็ได้นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะอาสรุปให้แล้วนะคะโค้งสุดท้ายรวมเซียนชุดคัดมาเน้นๆเด่นศูนย์รองสามนะคะมีศูนย์หนึ่งศูนย์สาม ศูนย์ห้านะคะ สามเจ็ดสามห้าสามเก้าตัวกันเด่นสุดๆศูนย์แปด นะคะเลขที่มาชนกันวันนี้ศูนย์เด่นศูนย์วิ่งศูนย์รูดศูนย์นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะกันต่องวดนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ